คณะ อ้าวเมิน <laughs> คณะ คณะ อันนี้เลย นั่งนั่งนั่ง อ้วนตุบอ้วนตุบ ไหนดูหน่อยดิ
ดูเลย
รูปอะ
ไม่สวย
<laughs>
ทฤษฎีผักบทกับศิลปะอย่างเดียวเลยเล็กๆน้อยๆพระพุทธเจ้าไม่อยู่เลยต่ำ
อันเนี้ยมันคือน้ำจิ้มอะไรอะคะ
รูปปั้น
อ๋อ
ผมบอกเลย
โอ้
ท่านง่วง แม่นั่งหน้า
แค่วางเครื่องเคียงก็เต็มแล้วอะเนาะ
คืออะไรวะ
มันฝรั่ง
ซุปมันฝรั่ง
สลัดมันฝรั่ง
เออ
อันนี้ไส้กรอก กิมจิ กิมจิ อันนี้ผักโขม อันนี้ไข่นกกระทา อันนี้อะไรไม่รู้ สาหร่าย ยำสาหร่าย สาหร่าย แล้วก็ถั่ว เย่
ง่วงอ่ะมันเป็นโจ๊กสำหรับผม ที่จริงนะเนี่ยถ้าใส่สวยเลย จริงเหรอ
ไข่ตุ๋น
เอาจาน
รุ่นไหน
จานไกลๆมา
เรามีแมนเราไม่ตลกออก ก็ทีหลอกหน้าเดิมซ้ำๆซ้ำๆไปทับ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 กลางไป
อันไหนเหนือ อันไหน
นี่ของอีนาง
<laughs>
บุญจากพิษณุ พรหมเลิศ ความก
โอ้โห
สัพเพสัตตาอเวราโหตุอัพยาปัชฌาโหตุอนีฆาโหตุสุขีอัตนังปริหารันตุ
ตัวใหญ่ยังกะยักษ์เลยอ่ะ อือหือ ข้างนอกคือมองมาตอนแรกบอก ใช่เหรอวะ
นะออกมาเจอตอนแรกอะ
<laughs> อันนึงเกาหลีอันนึงไปแนวแบบว่า
เออข้างหนึ่งโค้งข้างหนึ่งตรง
อืม
ข้างหนึ่งอินเดียไปทำทำคิวร้านที่เป็นอินเดียนะจ๊ะจะบอกให้
ใครแกนะ
เป็นร้านแบบเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
อืม ถ้าอยู่เสาร์อาทิตย์ก็ดีไง
วันเสาร์ก็จะใช้เวลาอยู่เฉยๆนอนไป
เออ
พร้อมกับแก้วกาแฟ
อืม เห็นโลโก้ด้วย
โอเค one two three เอ๊ะถ้าเกิดแนวนอนมันจะเห็นข้างๆ <laughs> การถ่ายทำ one two three แป๊บนึงนะหนึ่งสองสามโอเค
ร่าเริงสดใสนิดนึง
เอาหลับตา
เออ ฉันตั้งใจไง
นี่ไงแก้วกาแฟมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว
เออ
art art
art art art มันคือแอปอะไรอ่ะ
โมลี่แคม
อืม เนียนมาก
คุณไม่น่าแต่งสีเป็นแบบนี้เลยแก้วกาแฟถ่ายไม่ได้ละปักหลอดไปแล้ว <laughs> ทำไมมันไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร
โดนทำลายไปแล้ว
อืม สปาเกตตี้เบคอน
ไทยสไตล์
เบคอนแล้วก็ผัดกะเพราหรือเปล่าไทยสไตล์ มันกับใบอะไร
แต่มันเป็นเส้นเล็กๆอะ
เซน angel hair
แกฉันอยากไปกินร้านนั้นอะ
อุ้ย เละเทะ
นำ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 อะ
<laughs> ยำอะไรที่ไหนอะบอกฉัน
นำยำอะ
ยำอะไรวะ
นำนำยำยำนำนำอะไร
เอาบอกฉัน
เพชรบุรีมั้ง
มา แต่เอารีวิวให้ดู
เพชร เพชรบุรีตัดใหม่อะไรนั้น เป็นร้านพาสต้าที่เขาทำเองทำเส้นสด
มันคือร้านอะไร อืม อืม
ตอนนี้มันกำลังดัง
อ๋อไปสิวันนี้ใช่ไหมแล้วก็กินไหวเหรอ
อืม
งั้นแต่ก็ได้อยู่นี่มันเบาๆสองจาน
วันอื่นก็ได้เดี๋ยวฉันไปหา
ได้
เดี๋ยวนี้อยู่เสาร์อาทิตย์แล้วไง <laughs> ชีวิตดีแล้ว
ชีวิตดี
สามารถไปหาเพื่อนได้แล้ว
ใช่
แต่ก่อนวันอาทิตย์ แค่ทำความสะอาดก็หมดวันแล้ว
อืม ถ้าหยุดวันเดียวเหมือนจะไม่มีเวลา
อืม ซักผ้ารีดผ้า ทำความสะอาดห้อง จริงๆมันก็ทำใน week weekday ได้นะแต่ไม่อยากทำมันเหนื่อยอ่ะ
อืมไม่มันทำงานมาแล้ว ฉันก็เป็นถ้าเกิดว่าหยุดแค่หยุดแค่วันเดียวก็คือชีวิต เหมือนไม่ได้หยุด
มัน จบเลย <laughs> ยังไม่ทันจะคลายเรื่องที่แบบเครียดๆจากในสัปดาห์
อืมเหมือนไม่ได้หยุดเลย ต้องมาทำงานแล้วใช่
ก็ก็คือแบบ พอพอกำลังจะคลายเรื่องได้อะ หมายถึงว่าทำใจได้
อืม
ก็หมด
ฉันขอ ย้ายส่งจานเนี้ยไปถ่ายตรงโคมไฟนั้นได้ไหม
ได้เลย
เป็นไงเรื่องแบบว่า แสงมันเป็นแบบดีกว่า ทำไมรูปอาหารสวยเพราะว่าตั้งใจถ่าย
รูปคนไม่ต้องเนาะ
ใช่ คนมันใช้แอปแต่งได้เอามือสั่นยืนอะไร
ชื่นใจกับอะไร
เนี่ยชีสเค้ก
มันชื่นใจเลยเหรอมันใช้คำว่าชื่นใจเลยเหรอ
อืมอืมลองกินดิชื่นใจ
แปลว่า
แต่ต้องคาดหวังกับความชื่นใจ
<laughs> อยากจะรู้ว่าชื่นใจชื่นใจยังไง
<laughs> ชื่นใจ เออ แบบ ชื่นใจไหม
อืม
ชื่นใจมันสดชื่น แล้วรู้สึก fresh เหรอ
ผลไม้ปะ
<laughs> เฮ้ยผลไม้มันจะเป็นแบบ สดชื่นแต่นี่ชื่นใจ <laughs> เปรี้ยวๆหวานๆไม่เลี่ยนเกินไป
อืม อืมไม่ค่อยเข้าใจนิยามนี้เท่าไหร่
ชื่นใจ คราวนี้สั่งมาถูกสิ่งแหละ ชอบนี้ก็กินนี้
อืม
<laughs> ไม่ชอบนี้ <laughs> ข้าวพาสต้าสลับ
อืม เดี๋ยวพาสต้าสลับกัน
อืม
อันนี้ชอบกินเค้กอร่อยมาก
อืม นี่ไม่ค่อยใช่ทาง